สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
จากเหตุไฟไหม้อาคารที่พักอาศัยของคนงานในเมืองหลวงของคูเวต จนขณะนี้มีการรายงานแล้วว่ามีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติชาวอินเดีย และมีแรงงานชาวฟิลิปปินส์อีก สาม คน เสียชีวิตด้วยเช่นกัน รวมทั้งยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบราย เนื่องจากเป็นชาวต่างชาติจำนวนมากจากเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มักจะเลือกมาทำงานในอุตสาหกรรมการก่อสร้างและบริการในคูเวต ตามการรายงานล่าสุดทางการคูเวตออกมาระบุว่าได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสามรายไว้โดยข้อหาประมาทจะทำให้บุคคลถึงแก่ความตาย รวมทั้งบกพร่องต่อกระบวนการรักษาความปลอดภัย และกฎเกณฑ์เรื่องอัคคีภัย โดยบุคคลเหล่านั้นเป็นชาวคูเวตหนึ่งคน และชาวต่างประเทศสองคน อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียได้ประกาศจ่ายเงินชดเชย สองแสน รูปี หรือประมาณ แปดหมื่นแปดพัน บาทให้กับญาติและครอบครัวของแรงงานอินเดียที่เสียชีวิต พร้อมทั้งส่งรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศให้เข้ามาจัดส่งร่างผู้เสียชีวิตเดินทางกลับประเทศ โดยใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศของอินเดียอีกด้วย